สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่า อดใจไม่ไหวครับ ตั้ง 9 เดือน <laughs> ขออนุญาต 1 วันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาตามหาดูผึ้งมิ้มนะครับ ก็ไม่รู้ดอกว่าที่ปะหรือไม่ปะ ที่ได้หรือไม่ได้นะครับ ก็หมดเดือน 5 แล้ว วันนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้ว ขออนุญาตแม่บ้านแป๊บหนึ่ง ตามหาน้ำผึ้งมิ้มครับ ไป ก็เปิดคลิปกับป่านี่แหละ ป่าที่เคยหาเนาะ แต่จะที่ได้หรือไม่ได้ดู เดี๋ยวมาให้กำลังใจด้วยกันครับผม ไป ตามเข้าไปในป่าครับผม เอา ปะแล้วพี่น้อง รังหนึ่งครับ นั่นแหละพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวมาลมดู ปะแล้วครับ อยู่ข้างหลังนี่แหละ เดี๋ยวมาลมดูด้วยกันครับผม จะมีหัวหนามไหม ไป มันโดนตอนไว้ครับผม เป็นผึ้งไม่ค่อยมีหัวหนามดอก เอ๊ะ จะเอาดีไหมพี่น้อง นั่นก็เลยถอดไปหลายรอบแล้ว มีหนามอยู่ที่เดียว มีหนามอยู่แค่ตรงนี้ครับ แค่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง เอา รอยตอนไว้จริงๆ ครับ ออกมาดูแล้วกัน เขย่าเลยครับผม มีอยู่แต่ไม่เยอะครับน้ำ เอาถ้างั้นผมไม่เอาแล้วครับ เอาตอนลอยตอนไว้นี่ เอาไว้คืนครับ กลับคืน เอานั่นพี่น้อง รังผึ้งอยู่ข้างหน้าครับ เอานี่แหละพี่น้อง รังผึ้งอยู่ข้างหน้านี่ครับ เอา ควรใส่พวกตีปีกใส่เล็กหน่อยครับ เอา ขออนุญาตตัดครับ มาเลย ดึงมาเลย โอ้ เอา นี่แหละพี่น้อง สวยๆ สวยๆ ครับ น้ำปิดตาดีอยู่ดอก ไป ลง เอา สวยๆ ครับผม ไป ขออนุญาตเก็บ ออกจากพื้นที่ ออกจากพื้นที่ก่อน รังแรกของเราที่ได้เก็บครับ เอาไปครับ รังแรกลงตะกร้าครับ มันหมาน น้ำเต็มเปี้ยครับ ไป เดินทางต่อครับ อ้าว นั่นรังหนึ่งพี่น้อง หัวน้ำดูเชิงอุ้มๆ ครับ เอาเดี๋ยวลมควันดูแป๊บนึงครับผม มาติดตามรับชมด้วยกันครับ ที่นี่มีน้ำไหม ฝนตกอ่ะ ไปครับ อย่าประมาทครับ ลมควันจักหน่อยก่อน มีน้ำอยู่ดอกครับ เอาหัวน้ำสวยๆครับ ไปลงตะกร้าครับผม พี่น้อง รังนางฟ้าขาวสวยจั๊วครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เฮ้อ เอาไป หน่อย โอเค ไป เดินทางต่อ กลับ อะไรพี่น้อง นั่นแหละครับ ผึ้งที่เคยมาตัดหัวน้ำไป ลองมาดูกันครับว่า เขาที่สร้างหัวน้ำไหม หรือที่ได้หัวน้ำไหม สักครู่ครับ เตรียมตัวครับ นี่แหละพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวขอถางแป๊บนึงครับ เห็นไม่ชัดขออภัยพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง ไม่ได้ปิดคลิปกับป่าครับ ก็เสร็จละ จะเดินทางกลับในเมืองโคราชแล้วครับ ก็ภารกิจมาเอาน้ำผึ้งนะครับ มาหาน้ำผึ้งไปไว้กินเนาะ ก็ตามที่ได้ก็มีรังผึ้งหลังใหญ่หลังนึง แต่ว่าเดชะบุญโทรศัพท์ร่วง <laughs> ก็จะเห็นแค่นั้นแหละครับผม ก็พอได้อยู่ทักหัวน้ำนะครับ แล้วก็ได้ผึ้งมิ้มน้อยๆมา อาจจะทุลักทุเลนะครับ อุปกรณ์ไม่เพียงพอยังไงก็ เดี๋ยวเพิ่งรำคาญกันเด้อเดี๋ยวที่พัฒนาและปรับปรุงขอตังภรรยาซื้ออุปกรณ์ใหม่ครับที่แก้ไขใหม่ <laughs> ยังไงวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่าด้วยครับผมวันนี้เดินทางกลับเมืองในเมืองโคราชนะครับผมสวัสดีครับผม